ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ที่วัดก็มีการทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สะเดาะเคราะห์นะคะ เปิดโชคเปิดลาภให้กับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ซึ่งแอดก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเขาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เผื่อว่างวดนี้อาจจะได้โชคก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีการมาทำพิธีบวงสรวงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้มานะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งพิธีบวงสรวงในงวดที่ผ่านมาก็มีตัวเลขเข้านะคะ 6556 นะคะ วันนี้แอดก็เลยมาตามตัวเด็ดๆ
อายัมปะทัน
จากพิธีบวงสรวงไปฝากกับ
ตา
FC ทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ รับฟังคำป่าวประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ด้วย วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดี วัดป่าบ้านขยองพร้อม หลวงพี่สมยศคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้ทำพิธีอัญเชิญเทพเทวาลงมาเป็นสักขีพยาน เปิดภพเปิดภูมิเปิดสถานที่ตรงนี้ ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ ณ ทิศบูรพาซึ่งได้กล่าวนามมาแล้วนั้น โปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพร ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่มาร่วมพิธีในวันนี้จงประสบแต่ความสำเร็จเงินไหลนองทองไหลมา การงานก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์อนาคตสดใสทุกคนทุกท่านด้วยประการฉะนี้เถิดพระเจ้าข้าเอ๋ย สาธุ
นาคตังสุมัง สุบาบาตังสุโหติตังสุขโนสุมุต ทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง กัมมังปทากินังปทากินัง กัมมังปเนเทเตปทากินาป นิกาตวานลพันนันเต ปทากิเนจยันโตโพธิยา นังนันทิวัฒโนเอ ตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมัง อปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโป อภิเสเกสัมภพุทธ อากาปตโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลัง ตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยต มจาริสุปทากินังกายกรรมังวา มังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเน ปทากินาปทา
ทันสมัย
วันนี้มาบวงสรวงขอโชคนะพี่เนาะ
เพิ่นว่าใจประสงค์แล้วคันเมืองแก้วกระดันหอดพักก่อนลอยอยู่น้ำว่ามีมือกงเขียว
เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะบวงสรวงเปิดโชคเปิดลาภนะคะท่านผู้ชมเนาะ
น้ำพ่วงไหลโลดเลี้ยวปั้นถ่ายลาดแต่ย่างทั้งมันว่า
วันนี้ก็มีชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังศรัทธานะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อไม่ออกเด้อต้องใจเด้
นี่นะคะพิธีในวันนี้นะคะ
ใจมันต้องเต็มร้อยอีหลีเด้
วันนี้แอดก็มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับเขาด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
บ่แม่น 150นี่ไม่ออกเต็มร้อย เต็มร้อยเกิน
เดี๋ยววันนี้จะมีตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ
150เกิน 200 ก็ว่าไป ใจหอดใจจอดใจถึง
อุ้ย ทำไมฟองออกเยอะจังเนาะ
ใจประสงค์เข้ามาหอดมาจอดมาถึงที่สถานที่
อุ้ย ป้าดูเนาะ อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวกลับมานั่งหมองเก่าเด้อไม่ออกเดี๋ยวพระเจริญพุทธมนต์เดี๋ยวให้โยมไม่เกินผ้าถวายผ้าป่า
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ที่บวงสรวงนะคะ
แล้วก็พังให้พระให้พรเจริญพุทธมนต์พระฉันเพลแล้วก็แล้ว
บรรยากาศก็คึกคักมากๆนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว แอดจะไปจุดธูปนะคะ
ใจเย็นๆใจร่มๆอยู่ในห้องใหม่เฮ็ดห้องใหม่เฮ็ดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมโอ้ได้บุญได้กุศลหลายเด้อ
วังอาจารย์ นี่ดอกอันนี้ยมหัวยมจันบานทีเต นี่นะคะบรรยากาศนะคะท่านผู้ชม
ได้บุญหลายหลายไม่ออก บอกกันปาก
นี่นะคะเดี๋ยวมาถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
เขาเป็นเงินเป็นทองปากเป็นทรัพย์ มีวาจาเป็นทรัพย์มีวาจาเป็นเงินเป็นทอง บอกกันต่อไป ชวนกันมาร่วมมาหลวงพ่อ
ก็ชวดสันลังเรา <laughs> บุญกุศลที่ท่านได้มาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงทาน เอาเลยนิมนต์อยากได้อะไรถวายคุณกาเอาเลย โอ้ มา
เจอหรือยังยาย เจอหรือยัง อ๋อ
ที่ท่านได้มา
นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขธูปเสี่ยงทายในวันนี้นะคะ
ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ สำเร็จหน้าที่การงาน เงินไหลนองทองไหลมา
341 นะคะ
การงานก้าวหน้า การค้ารุ่งโรจน์ อนาคตสดใส
พิธีบวงสรวงเปิดโชคลาภที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชม
ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย
จุดธูปได้ 341 นะคะ
มีบ้านหลังใหญ่ทรงไทยเลิศหรูปรารถนาเงินก็ให้สม
แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ
ปรารถนาทองก็ให้สำเร็จ
เพราะว่า 3 อะป้า
ปรารถนาเพชรก็ขอให้เจอแต่เพชรเม็ด
3 กับ 8 ก็ตัวเดียวกันนะคะ หรือไม่ก็ 841 หรือไม่ก็ 341 นะคะ
ขอให้มีความ
คุณป้าเห็นเป็น 8 ใช่ไหมคะ
ท่านทั้งหลายได้มาร่วมพิธีในวันนี้ ก็ขอให้ท่าน
ก็ให้ FC ทางบ้านช่วยกันดูนะคะ ว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ 841 หรือไม่ก็ 341 นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ
เป็นที่ต้องการของสังคม
เห็นไหมคะคุณพี่
คนทั่วไป บ้านแมวท่านทั้งหลายจะเดินทาง
นี่เขาว่า 841 841 ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบก
841 กับ 341
ไปทางบกขอให้บุญค้ำ ไปทางน้ำขอให้บุญชู ห่างศัตรูหมู่มิตร
ถ้าชอบก็จัด
อย่าได้เจอคนผิด อย่าเจอมิตรที่ทรยศ
ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ
ทำคุณอย่าเป็นโทษ โปรดสัตว์อย่าเป็นบาป กราบพระจงเป็นมงคล คิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา
นี่นะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ แต่แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขที่แอดนำเสนอ เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม ผู้โชคดีงวดที่ผ่านมาเนาะ
ร้องตามนก
โอ้ย จบ
เหลืออันเดียวบ่
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขจากใบ 20 ที่ว่าอยู่ๆ ก็หล่นเองใช่ไหมคะ
โอ้ ใครจะบูชา
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูเลขท้ายกันนะคะ
โอ้ ใคร นี่มีคนประมูล ประมูลเริ่มต้นไม่เท่าไหร่ครับ ประมูลเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 บาทครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขท้ายธนบัตร 20 นะคะ อยู่ๆ ก็หล่นนะคะ ในพิธีบวงสรวงนะคะ เลขท้าย 637 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาบวงสรวงใบ 20 ก็หล่น แล้วก็มีคนได้โชคนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ เป็นเศรษฐีตลอดกาล
637 นะคะ
ขอให้รวยไม่มีที่สิ้นสุดก็แล้วกันเนาะ
ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลข
รวยไม่มีที่สิ้นสุด รวยตลอดกาล
ใบ 20 ที่ว่าหล่นนะคะ ท่านผู้ชม ในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ นี่นะคะ ชอบก็จัดด่วนนะคะ
ทุกท่านคุณหญิงคุณนายมาในวันนี้
ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ
วันที่ 16 ในหลวง
ผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากคุณยายพญาบึ้งนะคะ
ยอดวันนี้ได้ 3070อ่ะอนุโมทนาสาธุด้วย
โอสาธุ 3070
อันนี้ของคนรักในหลวงเด้อครับ
อันนี้คือตัวเลขจากใบ20 ที่หล่นเนาะคุณยายเนาะ
รักในหลวง รักเฉพาะในหลวง
อ๋อ 637นะคะ เองงวดที่ผ่านมาก็มีใบ20หล่นเหมือนกันใช่ไหมคะยายอ๋อ
ราชินีเลย โอ้
คุณยายโชคดีไหมคะ
อันนี้เหลืออัน
อ๋อคุณยายซื้อแต่3ตัวเนาะเพราะว่าไอ้งวดก่อนคุณยายก็มาทำพิธีเหมือนกันเนาะแต่ว่าแอดไม่ได้มาเนาะ แต่ว่าแอดก็ซื้อแต่ตามตัวเลขของคุณยายเนาะยายเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูชัดๆอีกรอบนะคะ เลข เงินใบ20นะคะ ที่ว่าทำพิธีอยู่ดีๆ ก็หล่นลงมานะคะท่านผู้ชม
ครับนะครับคณะผ้าป่าสามัคคีจากคณะประชาชนคนรักในหลวง
แอดเชื่อว่าเทวดาจะให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ
ยอด 3,070 บาท เนาะเดี๋ยวผมก็จะได้ลา
637 นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะยายเนาะ
ผ้าป่าเอาไปนับเลยต้นผ้าป่าของใครเนาะ
ค่ะ งวดนี้จะซื้ออีกไหมคะยาย
ปัจจัยไปนับเลยปัจจัยไปนับในศาลาเลยไป
งวดนี้ซื้อไหมคะ
ของใครของใคร
<laughs> ไอ้งวดที่ผ่านมาความฝันของยายก็เข้าแต่เลข0เนาะ
มานับเลยนับเลยช่วยกันนับเลยไหนไหน
ที่ยายให้067 นะยายเนาะ
โอ้รอก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไรคุณยายงวดนี้ เอาใหม่เนาะยายเนาะ
โอ้อันนี้เรา
จ้า
ทำพิธีถวายแล้วก็นับเลยนับ
งวดนี้ก็ขอให้คุณยายถูกอีกนะคะยายงวดนี้
เลย คุณพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่ช่วยกันนับ
จ้าขอบคุณยายมากค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่มานับเลย